Mwan Blanks ตัวนี้จะเป็น blank สำหรับทำคันตกปลาบึกปลาทูน่าเป็น blank jigging ทูน่าได้นะตัวนี้ตัวนี้จะมาในความยาว ห้าฟุตหก PE ห้าถึงสิบ โคนคันที่ สิบสอง มิลปลายคันประมาณ สองจุดแปด ที่ blank กลวง เป็น blank กาไฟนะครับ ตัวผิวจะเป็นผิวลายน้ำผิวลายน้ำทั้งเส้นเลย ตัว blank เขาจะออกค่อนข้างนุ่ม ถ้าใครชอบแบบ blank ที่ไม่กระด้างมากนะ ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู action ของ blank Mwan PE ห้าขีดสิบ กันอันนี้ ตะกั่วทั้งหมดน้ำหนักอ่ะเจ็ดกิโล มานี้น้ำหนักที่เจ็ดกิโล อันนี้จะเป็นคันตัวอย่างที่ให้ลูกค้าได้ดูกันว่าเป็นยังไง เราจะทำเป็นด้ามเต็มใส่ซีฟูจิไกด์ก็เป็น อาร์ วี หรือวงเป็นทอไซส์นะ ตัวนี้ผมจะลองทำให้ไกด์เล็กลงจากจากปกตินิดนึง เพื่อให้ดูคันดูเรียวสวยงาม คันนี้อ่าตัวนี้จะเป็น Mwan ตัว ห้าขีดสิบ ด้ามพุดเดิ้ลอันนี้จะเป็นทรง เค ดับเบิลยู ทั้งชุดเลย ดูการใช้งานจริงของ Mwan พี ห้าขีดสิบ กัน โอ้ ใครสนใจ blank Mwan พี ห้าขีดสิบ หรือจะสั่งเป็นคันสำเร็จติดต่อที่ใหม่ปาร์ตี้ได้นะครับ